สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นพระธรรมที่เข้มข้นมาก คือพระธรรมปฐมกาลบทที่ 13 เป็นเรื่องราวที่ลุงกับหลานผิดใจกันต้องแยกทางกันนะครับ น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่า อับรามได้ตัดสินใจผิดเข้าไปในอียิปต์โดยไม่ได้ พึ่งพาพระเจ้าเลยนะครับ พอเกิดกันดารอาหารก็ตัดสินใจเข้าไปในอียิปต์เพราะมันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ขอร้องให้ซารานั้นโกหกคนทั้งหลายว่าเป็นน้องสาว เพราะ ซาราถึงแม้60 กว่าแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ฟาโรห์รู้ข่าวว่ามีหญิงจากต่างชาติสวยงามก็ปรารถนาจะได้ รับไปเป็นสนม ก็ให้ คนในสำนักพระราชวังมารับไปอยู่ในพระราชวัง แล้วก็ให้ ทรัพย์สินเงินทอง กับอับรามมากมายเลยครับในฐานะเป็น พี่ชาย แต่พระเจ้าเปิดเผยให้ฟาโรห์ได้รู้ โดยให้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับฟาโรห์ ฟาโรห์จึงขอให้อับรามนั้นพา ครอบครัวบริวารออกไปจากอียิปต์นะครับ อับรามก็สำนึกได้นะครับว่าเขาทำผิด เขาจึงกลับไปที่เบธเอนนะครับ ไปที่เนเกบแล้วก็ต่อไปที่เบธเอนซึ่งเขาเคยสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่นั่น เขาไปโดยการสำนึกผิดนะครับ ถึงแม้เขาสำนึกผิดแต่ผลของความผิดพลาดก็ตามเข้ามา เพราะเวลานั้นมีทรัพย์สมบัติมากมายทั้งโลทที่เป็นหลานชายแท้ๆเลยนะครับ เขามีพี่น้องกัน3 คนอับรามเนี่ย ก็คือมีอับรามมี ฮารานแล้วก็นาโฮ แล้วก็ฮารานเนี่ยมีลูกชื่อโลทนะครับ ที่เป็นลูกชายที่ติดตามมาในหลานแท้ๆเลย ฮารานตายแล้วโลทก็อยู่กับเทราเป็นปู่ปู่ยังอยู่ พอปู่ตายเท่านั้นแหละครับพระเจ้าก็ เรียกอับรามให้ออกเดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนโลทคนนี้ก็ติดตามลุงมา แล้วเป็นยังไงครับพอลุงผิดพลาดในการเข้าไปในอียิปต์โลทก็ร่ำรวยกับลุงด้วยนะ และในสุดเมื่อออกมาถึงเบธเอนนะครับ ก็เกิดการวิวาทกันระหว่างคนรับใช้ของโลทที่เป็นหลานกับคนรับใช้ของลุงคืออับราม ในสุดอับรามซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นลุงก็เรียกโลทมาคุยกันว่าเราอย่ามาขัดแย้งขัดใจกันในเรื่องนี้เลย ขอให้เราแยกกันเถอะ เพราะเราเป็นญาติสนิทกันนะลุงเนี่ยอยากให้จากกันด้วยสันติดีกว่าทะเลาะกันแล้วจากกันพอรู้แล้วมันทะเลาะกันแน่นอนมันมีเค้าโครงทะเลาะกันแล้วให้จากกันด้วยสันติดีกว่าเพราะเราเป็นญาติสนิทกัน อับรามก็บอกว่าถ้าโลดไปทางซ้ายลุงก็จะไปทางขวา นะถ้าโลดไปทางขวาลุงก็จะไปทางซ้ายนะครับ ซึ่งในข้อที่10ของพระธรรมปฐมกาลบทที่3เนี่ยโอ้เราเห็นใจโลดที่เป็นหลานคนนี้เหลือเกินเขาก็มองดูนะครับในข้อที่10บอกว่า โลดก็เงยหน้า แลดูที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ทางทิศ เมืองโสอา เห็นว่ามีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่งเหมือนพุทธยานของพระเจ้า เหมือนแผ่นดินอียิปต์ นี่เป็นสภาพก่อนที่พระเจ้าทรงทำลายเมืองโสโดมโกโมรา โลดจึงเลือกที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนทั้งหมด เป็นส่วนของตน โลดออกเดินทางไปทิศตะวันออกเขาทั้งสองจึงแยกกัน อับรามอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันส่วนโลดอาศัยอยู่ท่ามกลางหัวเมืองในลุ่มแม่น้ำและย้ายเต็นท์ไปตั้งถึงเมืองโสโดม ชาวเมืองโสโดมเป็นคนชั่วช้าทำบาปผิดต่อพระเจ้าเป็นอันมาก งั้นเราจะเห็นว่า หลานคนนี้มันเลือกที่อุดมสมบูรณ์ทั้งหมดเลยไม่เหลือให้ลุงเลยในบ้านพี่บททั้งหมดเลยมันเลือกหมดเลย แล้วในสุดก็ย้ายไปอยู่เมืองโสโดมโกโมราที่เต็มไปด้วยคนบาปและในที่สุด เมืองนี้ก็ถูกทำลายในที่สุดนะครับซึ่งเราจะศึกษาต่อไป แต่เวลานั้นเห็นว่าความใจดำของโลดเนี่ยไม่เคยคิดถึงลุงของเขา แต่เราเห็นความ ยุติธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่ออับรามได้สำนึกผิด อับรามปรารถนาที่จะให้พระเจ้าเลือกที่ดินให้กับเขา แล้วก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ เราเห็นว่าเมื่อโลดจากอับรามไปแล้วพระเจ้าตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงเงยหน้าแลดูสถานที่ตั้งแต่เจ้าอยู่นี้ไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ดินแดนทั้งหมด ที่เจ้าแลเห็นนี้เราจะยกให้เจ้าและพงศ์พันธุ์ของเจ้าต่อไปเป็นนิจ เราจะกระทำให้เชื้อสายของเจ้ามากเหมือนผงคลีดิน ผู้ใดนับผงคลีดินได้ก็จะนับเชื้อสายของเจ้าได้ เจ้าจงลุกขึ้นเดินเที่ยวไปตลอดดินแดนนี้ไปทั่วทั้งด้านยาวด้านกว้างเถิดด้วยว่าเราจะยกดินแดนนี้ให้เจ้า อับรามจึงยกเต็นท์ อยู่ที่หมู่ต้นกอหลวงของมัมเล ซึ่งอยู่ที่ตำบลเฮโบรนแล้วสร้างแท่น ถวายบูชาพระเจ้าที่นั่น โอ้เราจะเห็นว่าพระเจ้าเมื่ออับรามได้สำนึกผิดได้กลับใจใหม่นะครับ พระเจ้าก็ทบทวนคำสัญญาของพระองค์ยังเหมือนเดิม เพราะอับรามเข้าสู่พันธสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ละทิ้งพระสัญญาหรือลืมพระสัญญาของพระองค์แต่อับรามต่างหากเดินออกจากพระสัญญาของพระเจ้าไปอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ ดังนั้นเมื่ออับรามได้กลับใจสำนึก กลับคืนสู่พระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าก็ย้ำคำสัญญา ถึงแม้นางซาราเป็นหมันอยู่นะครับ พระองค์ก็บอกว่าอับรามเนี่ย จะมีเชื้อสายดุจ อะไรนะเต็มแผ่นดินเลยนะ ในนี้ก็บอกว่าถ้าใครนับ นะถ้าผู้ใดนับผงคลีดินได้ก็จะนับเชื้อสายของเจ้าได้โอ้โหมัน เต็มแผ่นดินโลกจริงๆนะ ดังนั้นเชื้อสายของอับรามคือเชื้อสายแห่งความเชื่อเหมือนอับราฮัมเนี่ย เต็มแผ่นดินจริงๆเต็มแผ่นดินโลกเลยนะครับ พี่น้องครับ ในพระธรรมที่นี้เราเห็นว่าคนของพระเจ้าถึงแม้ผิดพลาด แต่กลับใจเสียใหม่นะ พระเจ้าให้โอกาสในการอับรามที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า และยังยืนยันในคำสัญญาที่พระองค์เคยสัญญาไว้นั้น และจะยกแผ่นดินนั้น ทั้งหมดให้กับอับราม อับรามเลือกที่จะให้พระเจ้าเลือกแผ่นดินของเขา แต่โลทที่เป็นหลานเขาเลือกตามใจของเขา ซึ่งมันดีในสายตาของเขาในความเข้าใจของเขาเวลานั้นแต่เขาไม่รู้ว่าแผ่นดินที่เขาเลือกนั้นเป็นแผ่นดินที่จะต้อง พินาศถูกลงโทษถูกไฟกำมะถันลงมา จนในสุดเขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับ ซึ่งจะมีโอกาสได้ศึกษาต่อไปถึงชีวิตของโลทด้วย แต่เราได้เห็นว่าวันนี้ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมเสมอ ถึงแม้เราผิดพลาดเราล้มลง และเราสำนึกผิดเราลุกขึ้น เรากลับคืนดี เดินอยู่ในทางของพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงยึดมั่นในคำสัญญาของพระองค์เสมอนะครับ ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่าน ที่ได้รับพระพรอย่างมากมายผ่านทางพระคำ ตอนนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ